สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับส.วัณโรคพาหิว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 กับ EP 4 ครับ วันนี้เราจะมา ทำเล้ง กับ ซี่โครงวัวฮะ แล้วก็ขาวัว
เล้งแซ่บเล้งแซ่บ
เล้งแซบฮะ
กับน้ำจิ้ม
กับน้ำจิ้มแจ่วฮะ
สูตรคิดค้นเอง
สดที่ค้นเอง วันนี้เราต้มเครื่องในงัวขางัวซี่โครงวัวใช้เวลากี่ชั่วโมงฮะ
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงฮะ เราจะมาลองกินกันครับว่าวันนี้รสชาติจะเป็นยังไงกับ EP 4
เล้งแซ่บครับเมนูวันนี้ ขาวัว เปื่อยนะครับเด้งๆแล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
ผ้าคีริ้วอะฮะ
อ๋อน่าจะเป็น <laughs> ใช่ว่ากิริ้ว แล้วก็มีซี่โครง อันนี้อะไรนี่อันนี้น่าจะเป็นตับ แล้วก็ม้าม
ต้ม
แล้วก็ซี่โครงตอนนี้มันเปื่อยมันหลุดออกจากซี่โครงหมดละออกมาหมดละ
ต้มไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงฮะ ถึง48ไหมฮะ
ประมาณ8 ชั่วโมงครับเล้งแซ่บเล้งแซ่บ
8 ชั่วโมงฮะ
แล้วก็จะ กินกับแจ่วปลาร้า สูตรทำเองเหมือนเดิมกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ โอเค เนี่ยขาวัว
ตัดนี่ตรงนี้ดิตัดนี่ดิ
นี่
ตรงนี้ดิเอานี่ตัดตัวนี้
เดี๋ยวนะ นี่คือขาวัว
อันนี้ซอยได้เลยปะเนี่ย
ได้เลย เดี๋ยวนะ จับก่อน
ตัดนี่ ตัดนี่นะ
ม้ามถือ
นั่นแหละ
โดนดึงนี้ดึงนี้
อร่อยอร่อยทำนี้ด้วย คิดโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ดึงชิ้นดึงชิ้นนี้ดึงหน่อย
อร่อย
ดึงอีกทีดึงอีกที
หลุดเลย
ยังเปื่อยอ่ะ
ทั้งชิ้นเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้มั่ง
ผ้าขี้ริ้วฮะผ้าขี้ริ้วฮะ
ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้ว
ใช่เหรอ
ใช่ผ้าขี้ริ้วหรือเปล่าฮะถ้าใครรู้ก็ inbox มาบอกได้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นซี่โครงวัวฮะ
อืม อืมอร่อย
นี่ไง
ซี่โครงวัวฮะ
ท่านพี่ใส่หมวกด้วยท่านพี่ท่านพี่
อยู่ไหนอ่ะ
รอเข้ามา
เร็ว มันอยู่ข้างในอยู่ ทีเด็ด
ท่านพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
น้ำมาเร็ว
ไม่เอาหน้ากูนะไม่ต้องถ่ายนะ
ไปตัวอย่างเดียว ไปดิ เข้าไปเลยที่ท้าไป
กินกับแจ่ว
ไปอร่อย
ไม่เดี๋ยวมันถ่ายหน้ากูบอล
ไม่ถ่ายหรอกไปเถอะเข้าไปเถอะ
อืมอร่อย โดด สุดยอด
อูมามิ
ถ่ายไม่กินแล้วคนถ่าย
ไม่ต้องถ่ายหน้าอันเดียวแบบเหมือนกันป่ะ
ครับ
กินตับเลย นะตับอร่อย
อันนี้ไม่กินเหรอ ฝนมาแล้วมามืดเลย
ในตรงนี้อร่อย เนี่ยตรงนี้เนี่ย เอาข้างใน เปื่อยน่าดู
เย็นป่ะ
นะเปื่อย
ไม่เอาเลย
มาหั่นให้หน่อย
ลอง
น้ำมา
น้ำไม่กินเหรอ
ลองชิ้นเลยโดนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
กระโถงยังชิ้นเลยเนี่ยอ้าว
นี่
ต้องทำเหมือนหน้ามันเศร้าเลย ไม่อยากรู้ไม่เห็นตัวเลย
หมดแล้วเหรอหนูยังไม่ได้กินเลย
เข้ามากันตั้งแต่กี่โมงไปนู่นไปนั่งอยู่นู่น
สำหรับ EP นี้นะครับ เล้งเนื้อวัวก็ได้ หมดลง <laughs> อย่างรวดเร็ว เดี๋ยว EP หน้าจะมีเมนูอะไรฮะ
ยังไม่นึก
ยังไม่ได้นึกฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย
ให้กดติดตามช่องส.วัณโรคพาหิวนะคะ บ๊ายบาย